ช้อนเดียวรู้เรื่อง มดแมลงกระเจิง สวัสดีครับทุกท่าน เลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการทำการเกษตร เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนของเรานะครับ แนวทางในการทำการเกษตรในวันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช จากของใกล้ตัวเรา ช่วยประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ จากสิ่งนี้กันเลยครับ ทุกท่านส่วนมากจะมีทุกครัวเรือน น้ำพริกเผา ในน้ำพริกเผามีอะไรบ้าง จึงสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ ในน้ำพริกเผาจะมีพริกซึ่งเป็นพระเอกเลยนะครับพริกจำนวนมาก และในพริกนี้นะครับ จะมีความเผ็ดร้อนที่ร้อนแรงมากเลยนะครับ และกลิ่นที่ฉุนมดแมลงศัตรูพืชเมื่อโดนเข้าไปแล้วนะครับ จะไม่อยู่ใกล้ต้นพืชผักของเราแน่นอนครับ และส่วนผสมอีกหลาย ๆ ตัวอย่างเช่น กระเทียม เกลือ รวมทั้งหอมแดงที่มีอยู่ในน้ำพริกเผานี้นะครับ ช่วยในการไล่แมลงและกำจัดแมลงได้แน่นอน เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่า สูตรง่ายๆทำใช้ได้เลยสำหรับในการไล่แมลงศัตรูพืชจากน้ำพริกเผากันครับ น้ำพริกเผาส่วนมากเราจะมีทุกครัวเรือน เพราะว่าน้ำพริกเผาเป็นอาหารชั้นเลิศ แต่ในการไล่แมลงและกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ น้ำพริกเผาก็มีประโยชน์นะครับ ยังช่วยประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนของเราได้เยอะอีกหนึ่งทางนะครับ โดยเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่า ซึ่งเราจะใช้บัวรดน้ำนะครับ ส่วนผสมสูตรนี้นะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ 5 ลิตร และใช้น้ำพริกเผาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ หรือว่าน้อยกว่านั่นก็ได้ครับนำลงไปรวมกันเลยครับ สูตรน้ำพริกเผานี้นะครับ ใช้ได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือการลดราดใส่บัวรดน้ำโดยการนำน้ำพริกเผานะครับ ไปผสมกับน้ำเปล่า และนำไปลดราดที่โคนต้นพืช หรือว่าบนต้นพืชก็ได้นะครับ ไล่แมลงและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ และสูตรที่2นะครับ เราจะนำน้ำพริกเผาไปผสมกับน้ำและนำไปกรองใส่ถังฉีดพ่น ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชนะครับ แล้วนี่ครับ ส่วนผสมสูตรนี้นะครับ ใช้ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช แบบได้ผลดีช่วยประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันได้เลยครับ แนวทางในการทำเกษตร ในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชสูตรนี้นะครับ เราจะใช้ลดลาดตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดีที่สุด เพราะว่าแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับ ส่วนมากจะหากินตอนพลบค่ำนั่นเองครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำพืชผลทางการเกษตรของเราจะไม่เสียหายจากแมลงศัตรูพืชเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากน้ำยาสูตรพริกเผาผสมกับน้ำนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ลองใช้ดูได้ครับ ได้ผลแน่นอน และถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ พืชผลทางการเกษตรของเราจะสวยงามแบบนี้เลยครับ เราอาจคาดไม่ถึงนะครับว่า น้ำพริกเผาจะนำมาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ ลองทำใช้ดูได้ครับ และประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ ความเผ็ดร้อนและส่วนผสมที่มีอยู่ในน้ำพริกเผานะครับ ไล่แมลงได้แน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม และถ้าเราใช้ส่วนผสมของน้ำพริกเผา ผสมกับน้ำเปล่า ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ต้นพืชของเราจะสวยงามแบบนี้ มดแมลงศัตรูพืช ไม่กล้าทำลายต้นพืชของเราต่อไปเลยครับ